นึกถึงสมุนไพร นึกถึงตำรับไพรหลวง ตำรับไพรหลวง ตำรับไพรหลวง สไนเปอร์ มากิลูทีน ย่าเย็น ดีวา ยาริศสีดวงทวารเพชรสังฆาต และกาแฟเซิ้งคอฟฟี่ กาแฟดีไม่มีน้ำตาล
เจ้ายาวกันไปเลย เอ้เพิ่นคือสิเต้นเมื่อยแล้วล่ะผู้เต้นใส่รถแห่กับกองยาวเนาะ ฟังตาเฮานี่ล่ะแม่บัดเนี่ย <laughs> เอ้ยมันแมนบ่ละเต้ยเอ้ย ก็ให้ใส่เสียกันหนาวอยากเบิ่งสุดงามๆบ่นะปล่อยคือหนาว <laughs> ไอ้เต้ยว่า บอกหลายเทียแล้ว ข่อยจ้างมาคักๆได้เงินข่อยจ้างเดี๋ยวสิว่าเด้าใส่ข่อยบ่ได้เด้ข่อยหักเทละหาร้อยเด้อสิบอกให้เด้าไปทางหน้าพุ่นน่ะ
เดาโลดไอ้ที่สวน เงินเจ้าภาพผุดเป็นผู้จ้าง
เพิ่นจ้างข่อยข่อยจ้างเล่า <laughs> เอาเรียนเชิญนะจ๊ะ แม่แม่แม่กระเป๋าสีชมพูลูกเว้าหยอกได้ซื้อดอกลูกเกินฟอนแล้วแม่ เอ๊ะบ่ให้ลูกไก่ฟอนใส่น้ำกันนะ <laughs> สีแดงแรงฤทธิ์ นัดถือหีกูซ้ำมามึงเอ้ย ท้องน้อยกับหีมก็อยู่น้ำกันเนาะบ้าติ กูสร้างให้ ขอบคุณค่ะมาใส่สีแดงคือกันเถอะเนาะทีมนาคนิด อ่าขอบคุณค่ะ โอ้ยเนาะ มาทางหน้าพี่เปียงเดี๋ยวตาหลังมันบ่มีเดี๋ยว ว่าจะเป็นต่ำคักต่ำแน่คักซะ นี่ตีหางเครื่องเก้าอีพอสำอางโอ้สวัสดีค่ะ
หมอลำก็ตายเหมือนแหละเหลือแต่หางเคียงเหลือผู้เดียวสันนอกนั้นไปหมด
เออตามคิวละคิวไผกับคิวมัน ห้ามลัดคิ เป็นพอ ขอบคุณค่ะ โอ้ผู้สาวบ้านขาม ขอบคุณค่ะ หนาวหนาวไปได้กับมาหากันเนาะยันว่าขึ้นฮอดกันเนาะแม่ขอบพระคุณหลายๆเด้อแม่เด้อ
อาสวนเอ้ยแต่ว่าอีพอสำอางแล้วว่าเราบ่มีหมอแค้นพะนะเราอยากได้หมอแค้นไปอยู่น้ำจะคนพะนะเอา
เออแมนอยู่
ฝากอีกแล้ว
หนึ่งบวกหนึ่งเป็นสองสองบวกสองเป็นสี่ สี่บวกสี่เป็นแปดเอาเช่นต่ำ เอาเช่นต่ำสองแปดสิบหกถอดออกดังบกสองหกสิบสี่
จะว่าอยากอายพี่น้องแต่สองหกสิบสองสตัว สองหกสิบสี่มาแต่โรงเรียนไหน
โอ้ย โรงเรียนได้ผู้สอนก็ได้ อ้าวฮานี่แม่ฮะเอ้ยแม่ตั้งละมาการมันลำนี่ไปที่ดีที่สัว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 รับรองตัวเด้อเป็นละบ่ได้บ่ได้ตามแต่แต่คนละกะบ้านจังหนึ่งบ้านจังเนื้อบ่ลำละคนก่อนหยาบสกปรกภาคตลกเนื้อแม่นเฮหางเฮหาเต็มมาย่อยองบ้านจังหนึ่งลำทำนองเป็นโกลาฝูงคนก็บ่จอบสกปรกโลกลายย้ำเศร้าเก่ากวนว่านั่นนานั่นแล้วว่าเด้อแม่ละบ่วนดีดินดินที่ผสมสามาหูแนวมักไปหาเด้อเป็นคนหูสินรับรองเด้อจังใดใดบ้านจังเนิงมักลำตีเด้อเป็นลำขาเถียงกันสาดดากะบ้านนั่นนา นั่นเด้อบ้าเด้อแม่หอดหมูหอดหมาว่ากันไปเด้อเป็นหอดบ้านหอดมาให้ตึงชื่นใจบ้านจังถึงปัดว่าฟังเด้อเป็นละบ่ได้ก่อนหยาบละหมกว่าเด้อแม่ละบ่มีคำงามคำงามหยาบไหลขึ้นนี่มักดินดีเป็นลำเขียวลำงามแก้มอ้อยมักใสอีกสาวระวันช้ำลำมอง สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
หมอลำหอมจันทร์ดาวดวงเด่นค่ะ
หมอลำธีรวัฒน์ เวฬุวันครับ
มามื้อนี้ก็อยากฝากไว้ในเด้อสำหรับกาแฟเซิ้งคอฟฟี่ กาแฟดีเพื่อสุขภาพ
เซิ้งคอฟฟี่ กาแฟดีเพื่อสุขภาพ
จ้า ไม่มีน้ำตาล
บ่มีน้ำตาลดีครับแม่นอยู่
เออ สำหรับผู้ที่มีโรคเป็นโรคความดัน
ความดัน
เบาหวาน
เบาหวาน
โรคเอ่อไขมันในเส้นเลือด
ครับแล้วผมชิมเบิ่งนี่ก็หอมหอมเด้รสชาติดี
จังซี้ แม่น
หอมเงี้ยวเอาหอม
<laughs> แม่นอีหลี
อีหลี
เออรสชาติดี ผู้ที่รักสุขภาพ
ครับฝากไว้กับพี่กับน้องทางบ้านนี่ด้วยครับ
ฝากไว้ ค่ะ
ครับแฟนเพลงแฟนหมอลำพี่น้องอยากเอ่อบริโภคกาแฟแซ่บๆครับกาแฟเพื่อสุขภาพ
แม่น
ครับเป็นเบาหวานก็กินได้ครับ
กินได้
กินได้ครับผมเพราะว่า
อ่า
น้ำตาลศูนย์เปอร์เซ็นต์
อันนี้บำรุงสายตาพร้อม
ครับ
บำรุงสายตา
ชะลอความแก่
แม่นแล้วก็เฮ็ดให้เราย่อยง่ายแล้วก็ถ่ายง่าย
ครับถ้าไง
ขับถ่ายง่าย
ผู้ขี่บ่ออกสองมือสามมือนี่กินนี่
แม่นผิวพรรณก็ดี
ห้านาทีเข้าห้องน้ำรถ
อืมผิวพรรณก็ดี
เป่งปัง
เปล่งปลั่ง
สดชื่นแจ่มใส
แม่นเพราะว่ากินลงไปแล้วมันสิไปเพิ่มคอลลาเจน
ครับกะปีกระเป๋าฟังได้ซื้อแล้วครับกาแฟเซิงครับกาแฟเซิง
<laughs> ผลิตภัณฑ์ดีๆค่ะเพื่อสุขภาพมาแนะนำให้แฟนคลับแฟนหมอลำ
ครับ
ได้ดูแลสุขภาพกันอันนี้ดีเพื่อสุขภาพนะคะ
ครับเป็นกาแฟสมุนไพรครับผมฝากไว้
รสชาติเป็นไดรสชาติ
แซ่บครับหอมครับ
เออกลมกล่อมบ่เออนั่นล่ะของดีบอกต่อให้พี่ให้น้องเฮาได้ลองซิมเบิ่งเด้อ
รสชาติกลมกล่อมครับ ครับฝากไว้ครับพี่น้องครับ
อยากสุขภาพดีลองเบิ่ง
เซิงกาแฟกาแฟเซิงครับ
กาแฟเซิ้ง
ฝากไว้กับพี่กับน้องนะครับ
คอฟฟี่ค่ะ
โทรมาด่วนที่ ศูนย์หกหนึ่ง เก้าสี่ห้า สี่สี่ห้าห้า ศูนย์หกหนึ่ง เก้าสี่ห้า ห้าสี่สี่ห้า และ ศูนย์เก้าเก้า สี่เจ็ดสี่ สี่สี่สี่ห้า เก็บเงินปลายทางส่งฟรีทั่วประเทศ
โอ้สีสาวนี่สู้ตาย แต่ว่าสาวหางเครื่องบ่ใส่หอดเสือกันหนาว บ่หนาวเนาะเออฟอดบ่เศร้ากันเศร้าหนาวตอนละอาฮาดีแม่เอ้ยแม่บ้านเชิงหนึ่งกะบ่ยอมเปิดในสังหลายว่าเปิดลายว่าสั่งละมาไหนลำเที่ยวสัวเป็นไผนอสีมาลุงอะอังฟังยากแน่สุลำแล้วเตยแล้วแต่ว่าได้ต่อต่อก่อนจังละว่าการ เป็นลำนี้มันละจะดีเด้อเป็นละจะลายตาลายแล้วแต่บ่ฟังเพลงพวกจะเห็นว่าดีก็ดีนะว่าบ่ได้ก็เป็นชั่วว่าดีตัวดีแม่นเองนั่นดีไปบ่ได้รอกที่ตะโตเพิ่นบ่ยองบ่ยองสิดีได้จังใดอันลำไว้ผู้หนึ่งยองผู้หนึ่งว่าเด้อเป็นมันตัวอันลำเสียเด้อเป็นโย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 นผู้ฟ้าบ่มันซาจนเวลาเป็นไปรักนาโอ้บ่แม่กะลำไว้มักสามมักจะกะลำสามักไว้เฮ็ดเสียงใหญ่แล้วผัดมักเด้อเป็นเสียงน้อยลำก็พอตีเตือนห้องขึ้นมาหอมจันเอ้ยลำแห้งแห้งแน่เป็นหยังย่านมึงตายเด้อเป็นสาจะกะลำแห้งตีสบาดันตายห้องหอเด้อคนเอ้ยบ้านมาแม่นดอกประจกว่าคงคงนงคงนงเป็นหน้าได้สร้างผู้จ้างสูเป็นมาลำพอได้จ้างเด้อเป็นมาลอง มาลองห้องโฮโซตายมันฟ้อนหลายปัดมาซากเสียงตะกรัดดออันล้นล้อดิพอธนพรท่านขอบ่แพงตานีมือของมึงแพงเฮ็ดหยังแพงไว้ท่าดีแม่นหุ่มหำบ่บ่ลำสั่นบ่ละแพงไว้เฮ็ดหยัง โอ้ หนาวแห้งเนาะแม่ อยู่ตั้งเทิงในแห้งหนาว มันล่ม สมกันว่ายิ่งสูงยิ่งหนาวแม่นอีหลีตัวนี่ อยู่แต่ลางยังแค่อยู่เด้อ <laughs> มีหมองบังอยู่ อานี่ไหมฮะเอ้ยแม่ลมพัดเผายามหนาวคิดทำลมพัดเผายามหนาวคิดทำสามหัวลำห่วงอายห่วงอายใช้สู่หัววังและก็จึงได้ตั้งจึงได้ตั้งเขียนทรงลงสารจึงได้ตั้งเขียนทรงลงสารได้ฐานถึงแฟนถึงแฟนต่อไปหลายด่านจักรวาลนอนนอกเมืองไทยไทยตำสาวละหมอลำป้าเอินเช่นได้ดวนจองตั้งไหลน้องสิได้สงสารเสียงทางอีน้องสิได้สงสารเสียงเป็นสำเนียงลำก่อนต่อเพลงลงสอน ขอพรละเทวาบาดาล กินหยังกินบักม่วงตีทางนั่น โอ้ยหนาวปานไหนก็กินเนาะ <laughs> ขอพรละเทวาบาดาลขอพรละเทวาบาดาลสงสารเมตตาสักคน โดนคอยทนความบาดาลนำสารส่งไปเอาไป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  เอาไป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 สมฤทัยหัวใจรอคอยสมฤทัยหัวใจรอคอยคอยโอ้คอยโอ้คอยอยู่ทุกเวลาเมตตาสงสารฉันด้วยอำนวยไว้ชัยธนาขอเทวาช่วยดลบาดาลหักน้ำสารละพ่อนางส่งไปหักน้ำสารละพ่อนางส่งไปไปเอาไปเอาไปถึงแฟน แฟ แฟนของน้องแถวร่อนขอนแก่นขอนแก่นกาฬสินธุ์ที่กำหาริมน้ำฟังป่าหอนังล่วงเจ้าเข้าเขตสากลแถวนั่นเด้อนั่นเด้อละนครพนมต่อเลยเคยเดินขาเดินไปกำเดินไปกำสารคามสงคราม แม่น้อยจ้าขอบคุณหลายๆเด้อแม่เด้อ สุขภาพแข็งแรงอยู่ดีมีแห้งเด้ออย่าเจ็บอย่าจนอย่าไข้อย่าป่วยเด้อแม่ มาย่ำใดก็เห็นกันอยู่ซ้ำเก่านี่เด้อแม่เด้ออีแม่น้อยสาธุสาธุ เอ๊ะ ลูกสาวว่าท่านได้ออกมาอันนี้แม่มาซื้อๆ
ตับอยู่ลูกสาวเพิ่น
เดินไปกำสารคำสุขาวเดินไปกำสารคำสุขาวเอ็ดคำหลวงเจ้าสันลอยส่งไปอย่าโสทอด
โอ้ตะต้น
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผมหมอลำธีรวัฒน์ครับผม
หมอลำหอมจันทร์ดาวดวงเด่นค่ะ
ครับมื้อนี้หมอลำดีหมอลำดังธีรวัฒน์หอมจันทร์ครับเอาสมุนไพรดีๆมาฝากพี่ต่อน้องครับสำหรับพี่น้องที่มีปัญหาเกี่ยวกับสุขภาพครับ ว่าสิเป็นปวดแข้งปวดขา
ปวดแข้งปวดขาปวดหลังปวดแอวกระดูกทับเส้น
ครับ ยังอีกครับบัดนี้
เบาหวาน
เบาหวานความดัน
ความดันอืม
ตำรับไผ่หลวงครับตำรับไผ่หลวงฝากพี่ฝากน้องไว้เนี่ยก็แล้วกันครับพี่น้องทางบ้านเฮาก็แล้วกันครับ
ค่ะ
ปวดแข้งปวดขา
ปวดแข้งปวดขา ปวดหลังปวดแอว
ยังอีกก็ ปวดหลังปวดเอว
กระดูกทับเส้น
กระดูกทับเส้น
อันนี้นอนบ่หลับก็ยังกินแล้วก็ยังนอนหลับ
นอนบ่หลับกินแล้วนอนหลับ
แม่น
ปาดที่โธ
รักษาสุขภาพ
เบาหวานสำคัญ
แม่น
ความดัน
ความดันเบาหวาน
สำหรับพี่น้องที่กินยาหลายๆครับใส่ใส่ตัวนี้ครับ
มันเป็นสมุนไพร
ครับตำรับไผ่หลวงตำรับไผ่หลวงสมุนไพรดีๆจากธีรวัฒน์หอมจันทร์กันแล้วกันนะครับขอบพระคุณหลายๆครับพี่น้องครับพอกันไหมเด้อครับธีรวัฒน์หอมจันทร์ครับ
โทรมาด่วนที่ ศูนย์หกหนึ่ง เก้าสี่ห้า สี่สี่ห้าห้า ศูนย์หกหนึ่ง เก้าสี่ห้า ห้าสี่สี่ห้า และ ศูนย์เก้าเก้า สี่เจ็ดสี่ สี่สี่สี่ห้า เก็บเงินปลายทางส่งฟรีทั่วประเทศ
นั่นละก็ได้บอกข่าวไล่สะไปร่วมงานน้ำกันส่งเสียงเด้อพี่ ที่ละวันเอ้ยแม่น้อยมา เฮ้ เราว่าบ่เอาดอกพะนะแม่ เออบ่เอาดอกว่าสั้นแม่ โอ้ยนี่ก็ได้เนาะ ไปก็เลยยินว่าบ่เอาเสนอ ไปกำสารคำสุขาวเดินไปกำสารคำสุขาวเลยเฮ็ดคำหลวงเจ้าสันน้อยส่งไปหอมจักบาทได้แม่น้อยแม่น้อยแม่น้อย โอ้ยไปแล้ว
แม่น้อยอันทศรี
โซทอนนั่นละก็ได้บอกข่าวไล่จะไปลงงานนับกันส่งเสียงเด้อพี่ กู้เคียงและและฟันละดีกู้เคียงและและฟันละดีน้องนี้ส่งใจได้สารหวานของไม่หวานของไม่หวานนำสารส่งแฟนเอาแฟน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  เอาแฟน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 ตัวแดนแหลมของไทยตัวแดนแหลมของไทย ใจเอาใจเอาใจคุณฉันรอคอยเดินลอยอยู่ทุกนาทีจะมีใจในสงสารหัวสัมพันธ์ด้วยใจมันคงหักประสงค์ละก็เชิญพี่มาหักประสงค์ละก็เชิญพี่มามาได้ใช้ได้หูข่าวหูข่าวสามหมอลำสีถาคอยไอ้สุบนมวนมากต้นเดินสีกินดองให้นั่นเด้อนั่นเด้อละประคองไว้ใจส่งเสียงเด้อพี่มีละประทานลองด้วยรวมกันยังไงจับฉลากเด้อละมันถึกไผ่นังเสียวกะละเป็นผู้นั้นผู้นั้นเอ้ยผู้นั้นผู้นั้นผู้นั้นเอ้ยผู้นั้นผู้นั้นเอ้ยแทนปันแทนปันแม่นล้อล้อมป้องนาลงใส่ในผ้าเอ้ยลงใส่ในผ้าเอ้ยไปเคยไทยเมืองบ่ละมือบ่บ่ลาคาคาดองซ้ำคาดองซ้ำ บ่ได้อยู่บ้านโคกลาม บ้านโคกลามหรือบ้านสาวงามลำดวน เออครับอาจารย์สงบดาวดวงไม้ อันนี้บอระบือบ้านซองแมวนะจ๊ะ <laughs> คนละบ้าน น้องนี่เป็นสาวหมอลำน้องนี่เป็นสาวหมอลำเกิดมามีกรรมไม่มีใครสนชีวิตน้องเกิดมาจนชีวิตน้องเกิดมาจนมองไม่มีคนละเข้ามาแล้วมอง โอ้มอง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 โอ้มอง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 ใครเขาไม่มองไม่ยุ่งไม่สนเสียทีละที่เกิดเป็นคนเสียทีละที่เกิดเป็นคนสุดแสนจะทนเกิดมาไร้ค่าวาสนาไม่มีใครปอง ไม่ปองเถิดคุณหมายปองไม่ปองเถิดคุณหมายปองถ้าอยากจับจองเร็วไว้เถนาไม่สน ราคาอย่าเกี่ยงธนาค่าดองถ้าคุณจะจองฉันจะรับรองว่าเป็นกระดิ่งต้องสนุกคืนเพลงจะกล่อมบะเลงเข้าบ้านวิวาจะกล่อมบะเลงเข้าบ้านวิวา สวนสวนมองตายเด้นั่น หลุมฝังศพเด้นั่นจะสบายใหญ่บ่บอกเอาก็ใส่เพียง ไม่อยากให้ตายตอนนี้เฮงหมุน เนาะ วาสนาสาวแดง มันน้อยสนาสาวนางมันน้อยบ่หลงลอกไว้สู่เพิ่นหัวเพิ่นเสียลำบ่เงินได้จากเก้าล้านเก้าไหลเก้าล้านก็ล้านเก้าไหลเก้าล้านก็ล้านสิมีบานเป็นสีหลังแล้วบ่ตั้งใจตัวอีหยังดอกพี่ เอ้ยสิตาย ยางเบิ่งหลุมเบิ่งทางเนี่ยโอ้ยเนาะปีนี้จะมันดวงบ่ดีเนาะ บ่สมคนรวยอีหลีนา อีหลีนา โอ้ยนอลุงกันเบาสำนันเบาสำนันสากอนนอลุงเบาสำนันสากอนนอลุงจุงก่อนหลังแล้วว่าฟังมันเยินเดินไปหน้าเสียก่อนสอนต่อเดินไปหน้าเสียก่อนสอนต่อเอาละนอสำนิสิลุงไปบ่เดินสีหน้านวล สีหน้านวลแค้นส่วนไว้ก่อนเท่านั้น นะ ขอบคุณค่ะ